ไม่มีใครคอยช่วยยามม้วยหมอง แม้แค่มองแค่หวังก็ยังสายข้างเตาผี สิ้นชีวีใครฝังยังคอยวัน ไว้ณโอกาสนี้ลำดับต่อไปคุณเอี่ยมธรรมนิยม ผู้เป็นวิทยากรของรุ่นที่สองจะได้ดำเนินการในส่วนรายละเอียดตามลำดับต่อไปเรียนเชิญครับ
จะขอกล่าวเสภาว่า ตามบท โดยกำหนดข้อความที่คำขาน ขอให้พรท่านผู้มาดูงาน ก็จะมีคาถานะครับอยู่สามบท นะครับเพราะว่า อันนี้ฐานที่หนึ่งนะครับคือฐาน มัตตราสังและฐาน ดอยศพนะครับ หลังจากเรามัตตราสังเสร็จนะครับในช่วงโบราณกาลก็จะดอยศพเพื่อรอการ ทำอธิทำโลงศพนะครับเพราะว่าต้องการเสียชีวิตนะครับตายหนึ่งทุ่มสองทุ่มก็ต้องมัตตราสังและ เสร็จก็จะต้องดอยศพไว้ จนถึงวันรุ่งขึ้น
พระนางปาเท
ฉันจะ
พระ
จะลองดูใกล้ๆนะหุ่นนะครับ
พระนางปาเท
ขอขอทุ่มมือหน่อยครับขอทุ่มมือนะครับเดี๋ยวให้ท่านอธิบดีขอทุ่มมือหน่อยครับอยู่ฝั่งตรงนั้นครับ ไม่เป็นไร เอาเอาเอา อีกเด้งหน่อยนะครับอ่าเดี๋ยวท่านจะได้ นี่ก็ห่อศพนะครับห่อเอาอีกทีมงานหนึ่งด้านหลังนะครับที่จะทำการดอยนะครับก็ช่วยกันนะครับ ห่อศพเสร็จนะครับการทำเป็น ดอยไว้ก่อนนะครับดอยไว้ก่อน การดอยเพื่อรอหนึ่งนะครับถ้าเป็นช่วงกลางคืนก็ต้องรอญาติรอที่จะสมัยโบราณโบราณต้องมาทำหีบที่ต้องใส่นะครับเพราะว่าถ้าสมัยก่อน มันจะต้องรื้อเอาบ้านนะครับรื้อเอาบ้าน มาทำเป็นโลงศพนะครับพรุ่งนี้เช้าก็รื้อเอาบ้านมาทำเป็นโลงศพ อันตรง
สามสองสามสามสามสี่ไปเลย
เหมือนว่าจะ
ตัวนี้น้ำอะไร
เอาศพใส่หีบนะครับ
น้ำ รอง
น้ำไผ่ตรงนี้สมัยโบราณโบราณ กล่าวขานมาว่าถ้าเราใส่น้ำไผ่บางทีศพบางท่านบางคนจะฟื้นชีวิตขึ้นมาแล้วหนามมันจะทิ่มแทง บอกว่าตัวต่างๆนะครับหลังจากนั้นสัปเหร่อก็จะขอ ขอขมาศพตัดศพก่อนนะครับตัดศพ
อันนี้ก็คือว่าตอนตอนที่ทำนี่คือมีศพอยู่ในในโรง
คำตัดโลงนะครับ ได้ยินมาจาก โบราณโบราณสมัยผู้เฒ่าผู้แก่ที่ว่าไว้นะครับก็มีหลายๆครูบาหลายๆอาจารย์และมรดกอีสานของอาจารย์สวิงบุญเจิมและก็ของผู้เฒ่าผู้แก่แถวบ้านเราไม่ว่าจะเป็นแถวจังหวัดยโสธรสุรินทร์ศรีสะเกษโตหระอะโตวะขภะสตัดโมนะ ขออนุญาต สัทธกุสัมมาสัมโตหระอะโตวะขภะสตัดโมนะ สัทธกุสัมมาสัมโตหระอะโตวะขภะสตัดโมนะ จุดตรงนี้นะครับให้ขาด ครับพิธีตัดโลงค่ะ ได้เสร็จสิ้นนะครับหลังจากนั้นก็ ครับตามหลักความเข้าใจแล้วนะครับการที่นำศพมาเข้าโรงขึ้นอยู่กับสถานที่บางครั้งก็อาจจะ เอาฝามาปิด ครับก็ขอทำความเข้าใจนะครับ กับพ่อพี่น้องที่มาร่วมงานนะครับ
พลิกศพ พลิกศพเพราะอะไร พลิกศพเพราะว่าจะให้ไฟที่อยู่ข้างล่างมันลุกชวดขึ้นทั้งสองถ้าเราปิดหมด ไฟก็ไม่สามารถที่จะลุกขึ้น
ก็จะนำเถ้ากระดูกมาปั้นเป็นรูปผู้ตายใช่ครับ โดยถือคติว่าถ้าผู้ตายเป็นคนอ้วน รูปที่ปั้นหุ่นก็ต้องอ้วนเหมือนคนตาย นะครับ เมื่อวางเหรียญครบแล้ว หลังจากนั้นวางเสื้อผ้านะครับ
สัพเพสะสะปริขาลัง สัพเพสัสสะปริขารัง
แล้วคิดยังไงอะคะ
คือพอดีผมเป็นพิธีกรในงานศพด้วยก็อยากเรียนรู้ในจุดนี้
ค่ะ ค่ะ อืมแล้วแล้วท่านอื่นที่ไม่ได้ยกมือคือเราเราเคยเคยช่วย
ทำครับทำครับ
แล้วแล้วเวลาเขาเป็นเขาเป็นสัปเหร่อคือเห็นมีช่วยหลายคนในพิธีอะนะคะการการเรียนอันนี้ก็เป็นเป็นเป็นเรื่องของของความเชื่อแล้วเอ่อ
มีความหลังจริงๆครับ
พิธีกรรมแบบเนี้ยมันก็ถ้าความเชื่อมันก็คือว่ามันก็ต้องครบถ้วนทุกขั้นตอนอ่ะเพราะฉะนั้นทุกท่านก็คงจะต้องต้องฝึกฝนให้ให้ให้มัน เป๊ะอ่ะให้มันให้มัน
ละเอียด
ทุกใช่ให้มันละเอียดเพราะว่าอย่างบางบางตอนอย่างเมื่อกี้ที่ที่ดูอ่ะเหมือนกับว่าตอนเอ่อเก็บอัฐิอ่ะที่ว่าเราต้องเอาเอาของเหล่านั้นลอดใต้สายสิญจน์
สายสิญจน์นี่จะมีอะไรข้ามไม่ได้นะครับ
ต้องลอดใต้ใช่ไหมคะเมื่อเมื่อสักครู่เนี่ยพี่คนที่เอาเอาผ้าขาวออกไม่ได้ลอด
ลอดลอดใต้ ลืมไป
นะคะไม่ไม่ได้รอดเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ก็เราก็ต้อง
มันไม่ถูกวิธี
ใช่ก็ต้องต้องต้องดูให้เป๊ะเพราะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าความเชื่อตรงนั้นเนี่ยมันมันพลาดอะไรไปแล้วมันจะอาจจะทำให้ให้เอ่อเป็นอะไรที่เราเราไม่รู้เรามองไม่เห็นนะคะ
ใช่ ความดี
มันก็จบสิ้นหน้าที่เราละจบส่ำนั้น เข้าใจบ่เสื้อ
ครับผมเข้าใจทุกอย่างครับผมบ่เข้าใจอย่างเดียว ลุงจะให้กูนอนเฮ็ดหยังครับ
ทุกวันนี้ อยากกินอะไรได้กินหมด ได้กินของแซ่บๆได้อยู่กับลูกได้ลูกพาไปนั่นมานี่ครับ ผมอยากขนลุกเลย เพราะว่ามัน มันเป็นเรื่องที่ไม่คาดคิดครับว่าว่าหนังเรื่องหนึ่งจะแบบ สร้างแรงกระเพื่อมได้ได้มากกว่ารายได้นะครับ ขอบคุณขอบคุณท่านผู้ใหญ่ทุกท่านนะครับที่
ค่ะ ขอบคุณท่านอาจารย์อัจฉริยะศรีธาอาจารย์ต้น
แก่ผู้ผ่านการฝึกอบรม โครงการฝึกอบรมแรงงานกลุ่มเป้าหมายเฉพาะ เพื่อเพิ่มโอกาสในการประกอบอาชีพแรงงานนอกระบบ ประจำปีงบประมาณพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สืบเนื่องจากสถาบันพัฒนาฝีมือแรงงาน สามสิบแปด ศรีสะเกษ ได้ปรึกษาท่านประธานสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษ ว่าหรือวัฒนธรรมประเพณีที่มีมาแต่ดั้งเดิม ประกอบกับผู้จัดการฝ่ายผลิตบริษัทเซิร์งโปรดักชั่น แอนด์ออร์แกไนเซอร์จำกัด ผู้ผลิตภาพยนตร์เรื่องสัปเหร่อ
นางสาวดุษณีดีเลิศ
มามอบนะคะ ใบประกาศนะคะจากผู้ที่สำเร็จจบการฝึกอบรมนะคะหลักสูตรสัปเหร่อสู่มืออาชีพจังหวัดศรีสะเกษนะคะซึ่งนะคะเพราะฉะนั้นคนที่ทำหน้าที่ในเรื่องของการจัดการศพเนี่ยเป็นอะไรที่มีความสำคัญมากเป็นเรื่องเกี่ยวกับความเชื่อนะคะทั้งหลักศาสนาต่างๆเนี่ยการอบรมในหลักสูตรครั้งนี้นะคะเราก็มีการ ให้ความรู้นะคะทั้งในหลายหลักศาสนาด้วยกันนะคะทั้ง
ชุมชนที่ขึ้นต่อวัดเนี่ย และอาตมาที่ไปอยู่หนองไผ่ก็ยกเลิกได้แล้ว ส่วนควรจะตัดหรือไม่ควรตัด ควรจะเพิ่มหรือไม่เพิ่ม ก็ต้อง